Welcome back to the channel 2026 MG ZS รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมแนวคิดความคุ้มค่าดีไซน์ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน MG ZS เป็นหนึ่งในรถ BSUV ที่โดดเด่นเรื่องราคาเข้าถึงง่าย อุปกรณ์ครบและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงเหมาะสำหรับคนเมืองคนทำงานรุ่นใหม่หรือครอบครัวขนาดเล็กรุ่นปี 2026 นี้ยังคงจุดเด่นเดิมไว้พร้อมปรับรายละเอียดให้ทันสมัยและใช้งานได้ดียิ่งขึ้น วันนี้เราจะพาไปดูแบบละเอียดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในห้องโดยสารสมรรถนะการขับขี่และราคาที่วางจำหน่ายในประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ 2026 MG ZS ซึ่งมาในสไตล์สปอร์ตทันสมัยดูคล่องตัวและเหมาะกับการใช้งานในเมือง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์เอกลักษณ์ของ MG เสริมด้วยไฟหน้าแบบ LED ที่ช่วยเพิ่มความสว่างและความปลอดภัย พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ทำให้รถดูโดดเด่นมากขึ้น ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูทันสมัย ซุ้มล้อออกแบบให้ดูแข็งแรงล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ ขนาดตัวถังไม่ใหญ่เกินไปทำให้ขับง่ายและหาที่จอดสะดวก ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์เฉียบ ดูสปอร์ตและทันสมัยกันชนหลังออกแบบให้ดูแข็งแรงภาพรวมของภายนอก MG ZS รุ่นปี 2026 ให้ความรู้สึกสดใหม่เหมาะกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารของ MG ZS 2026 จะสัมผัสได้ถึงการออกแบบที่เน้นความเรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริง ภายในตกแต่งด้วยวัสดุที่ให้ความรู้สึกคุ้มค่า การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน จุดเด่นคือหน้าจอกลางระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวก ฟังเพลงดูแผนที่หรือรับสายโทรศัพท์ได้อย่างง่ายดาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยควบคุมระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พื้นที่ภายในถือว่ากว้างขวางเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นกับครอบครัว ในด้านสมรรถนะ 2026 MG ZS มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 114 แรงม้า และแรงบิด 150 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน การขับขี่ในเมืองทำได้อย่างคล่องตัว พวงมาลัยเบาควบคุมง่ายเหมาะสำหรับการจราจรที่หนาแน่น ช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อความนุ่มสบาย ช่วยซับแรงกระแทกจากถนนได้ดี แม้จะไม่ใช่รถสายแรงแต่ MG ZS ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการขับไปทำงานขับรับส่งครอบครัว หรือเดินทางท่องเที่ยวไกลๆ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานครบครัน เช่นระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัยช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับราคาของ 2026 MG ZS ในประเทศไทยถือเป็นจุดขายสำคัญโดยราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 599,000 บาท และสูงสุดราว 689,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง ด้วยระดับราคานี้ทำให้ MG ZS เป็นหนึ่งในรถ SUV ที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม BSUV เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ในงบประมาณจำกัด แต่ยังได้อุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ครบถ้วน สรุปแล้ว 2026 MG ZS เป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์คนไทยอย่างแท้จริง โดดเด่นเรื่องราคาเข้าถึงง่ายดีไซน์ทันสมัย ขับง่าย ประหยัดน้ำมัน และอุปกรณ์ครบเหมาะสำหรับคนเมืองมือใหม่หัดขับหรือครอบครัวขนาดเล็ก ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่คุ้มค่าใช้งานง่าย